คำก็ขู่จะฟ้องสองคำก็ขู่จะฟ้องจ้องแต่จะขู่ฟ้องปิดปากประชาชนอย่างเดียว สำหรับนายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยทำงานเหมือนเข้าสุภาษิตช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด ฉันใดก็ฉันนั้นหากการกีฬาเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ได้ไม่ดีก็ต้องออกมายอมรับความจริงและแก้ไข หรือถ้านายก้องศักดิ์เชื่อมั่นว่าทำได้ดีทำไมต้องสั่งปลดป้าย ซี พี ที่ใหญ่กว่าโลโก้ซีเกมออก ทำไมรัฐมนตรีต้องเดินไปขอโทษสตาฟโค้ชฟุตบอลทีมชาติเวียดนามและลาวเพราะเหตุลำโพงไม่ดังเพลงชาติไม่ได้เปิดต้องร้องสด หรือแม้แต่สนามตะกร้อที่ป้ายซีเกมเหมือนป้ายหาเสียงตกลงแล้วประเทศไทยกำลังจะจัดซีเกมหรือนักการเมืองกำลังหาเสียงกันแน่ จนสุดท้ายชาวเน็ตเขมรออกมาเปรียบเทียบซีเกมไทยกับกัมพูชาระหว่างประเทศจนกับประเทศรวย ตั้งคำถามว่าน่าอับอายไหมหรือต้องใช้คำพูดของแฟนคลับซีเกมตัวแม่อย่างคุณดังพันกรที่กล่าวถึงการจัดซีเกมครั้งนี้ว่า ดีที่สุดในใต้หล้าดีที่สุดเท่าที่ซีเกมถือกำเนิดมาจัดได้ดีกว่าทุกชาติมัดรวมกัน เธอแน่มากเธอเลิศมากไม่เคยเห็นใครทำดีกว่าเธออยากจะพาเธอขี่คอเดินรอบประเทศแล้วตะโกนตลอดเส้นทางว่า เธอคือที่สุดของจักรวาลซีเกมทุกชาติต้องมาดูงานทุกชาติต้องจดทุกชาติต้องกุมเป้าซีเกมครั้งนี้ไม่มีอีกแล้วที่ชาติไหนจะทำได้เทียบเท่า และสิ่งที่คนไทยเขาวิพากษ์วิจารณ์เพราะเขาเป็นห่วงประเทศเพราะเขาเป็นห่วงหน้าตาเพราะเขาเป็นห่วงชื่อเสียงเพราะเขาเป็นห่วงศักดิ์ศรีและเกียรติยศของคนไทยและชาติไทย เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณคือใครคุณเป็นใครท่านนายก้องศักดิ์และรัฐบาลอนุทินไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ตรงนี้ เขาจะวิพากษ์วิจารณ์ไปให้เสียปากหรือเป็นคดีความไปทำไมหันกลับมามองตัวเองและการบริหารงานของตัวเองบ้างว่าเป็นอย่างไรทำไมพวกเขาถึงต้องวิพากษ์วิจารณ์กันหัดยอมรับความจริงบ้างหัดเข้าใจความจริงบ้างอย่าแถจนสีข้างไม่เหลือคุณว่าจริงไหมครับ